ครับ สวัสดีครับ วันนี้เว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับพี่น้องเกษตรกร ที่สนใจเกษตรอินทรีย์นะครับทำนาแปลงเล็กๆไว้ทานเองแล้วก็ผลิตฮอร์โมนไว้ใช้เองนะครับ พี่น้องนะครับ เราผลิตฮอร์โมนนะครับ ซึ่งมีส่วนประกอบ อยู่3อย่างนะครับคือไข่2ฟอง M150 2ขวด แล้วก็ยาคูน2ขวดนะครับ ใส่ในขวดน้ำ กระปุกใหญ่ แล้วก็เขย่าสามารถใช้ได้เป็นเดือนนะครับ ข้าวที่อยู่หลังผมนี่นะครับ ผมฉีดไปแค่ครั้งเดียวนะครับ แต่วันนี้ผมจะพาพี่น้องไปดูข้าวที่ผมฉีดได้2คืนนะครับ ข้าวที่ผมเพาะบนบก จนอาการมันใบมัน จะไหม้นะครับเพราะว่าผมฉีด ซ้ำ2รอบนะครับแล้วผมจะบอกวิธีการแก้อย่างไรก่อนอื่นพาพี่น้องไปดูนะครับ ว่า ฮอร์โมนที่เราผสมมีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับในถังนี่แหละครับพี่น้องถัง20ลิตรนะครับ เราใส่ฮอร์โมนไปแล้วนะครับประมาณ ครึ่งแก้ว แล้วก็หาว่าเป็นข้าวนะครับก็อย่าลืมนะครับ ใช้น้ำหมักไปนะครับ คิดว่าประมาณ2ฝา นี่แหละครับแค่นี้แหละครับ ประมาณ2ฝานี้ใส่เพื่อให้น้ำหมัก มันจับใบนะครับ แล้วผมจะพาพี่น้องไปดูข้าวที่ผมฉีดด้วยฮอร์โมน ตัวนี้นะครับได้2ครับนี่พี่น้องนะครับ ดูแล้วครับใบ ไหม้ลักษณะนี้เป็นการแสดงถึงการได้รับปุ๋ย มากเกินไปนะครับพี่น้อง นี่แหละครับดูนะครับ ไหม้เหมือนลักษณะรมควัน นี่แหละครับเนื่องจากว่าผมใช้ ฟางผุนะครับ ฟางที่เน่าแล้วมาคลุม มันก็ยิ่งเพิ่มปุ๋ย ให้ข้าวอีกนะครับพี่น้อง ดูนะครับผมคลุมเพื่ออยากรู้ว่าข้าวมันจะสวย หรือมันจะเป็นอย่างไรนะครับแต่พอดีข้าวแสดงอาการออกมาก็ ทำให้ผมได้เรียนรู้อีก ตำราอีกหนึ่งข้อนะครับ ว่า ข้าวเมื่อเจอปุ๋ยมากๆเขาจะมีสภาพอย่างไร นะครับพี่น้องมาดูด้วยกันนะครับ นี่แหละครับเขามาเจอปุ๋ยมากๆนี่แหละครับเขาจะมีอาการออกลักษณะเหมือนกับใบปลายใบจะไหม้นะครับ แต่ก็ไม่ไหม้หมดนะครับมันเป็นบางใบนะครับ พี่น้องไปดูได้นะครับ อันนี้ก็หลายใบนะครับ เหลือง วิธีการแก้นะครับ แก้โดยการเปิดน้ำนะครับพี่น้องเปิดน้ำทุกๆวัน เพื่อเป็นการ ล้างให้ปุ๋ยมันเจือจางนะครับ ทั้งสวยทั้งไหม้อยู่ในแปลงเดียวกัน ต้นนี้ไหม้ส่วนหนึ่งนะครับ แต่กอนี้นะครับสวยมากนี่นะครับ นี่แหละครับพี่น้อง วิธีการผมก็จะเปิดน้ำสปริงเกอร์นะครับ นี่แหละครับเปิดน้ำสปริงเกอร์เพื่อให้ปุ๋ยมันเจือจาง นี่แหละครับ พี่น้องดูได้นะครับ เหมือนกับฝนตกบางๆ คือปล่อยเอาไว้มันปุ๋ยมันจะเข้มข้นอยู่ใน กอของต้นข้าวนะครับเราก็ต้องเปิดน้ำบ่อยๆ เพื่อให้เขาได้เจือจางนะครับ เดี๋ยวก็หายนะครับ พี่น้องอาการแบบนี้ไม่ยากนะครับหากว่าฝนตกมาก็พอดี นะครับ ก็เป็นวิธีการแก้ นะครับ ข้าวที่ ใช้ปุ๋ย เกินความจำเป็นนะครับมีอาการจนใบไหม้วิธีการแก้ก็คือ เปิดน้ำนะครับใส่เพื่อให้เจือจาง แต่ถ้าเป็นในทุ่งนานะครับไม่มีสปริงเกอร์เราก็ เปิดน้ำเข้านะครับเพื่อให้เจือจางนะครับ แต่นี้พอดีที่นาเราทำบนบกนะครับความเข้มข้น มันก็จะเกิดขึ้นตั้งแต่ ลำต้นของข้าวตั้งแต่อยู่ในระดับดินขึ้นมานะครับแต่หากว่าข้าวอยู่ในน้ำจะไม่มีปัญหานะครับ ก็วันนี้เอาแค่นี้แหละครับ สำหรับคลิปการแก้ปัญหาข้าว ที่ใช้ปุ๋ยเกินความจำเป็นจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับก็แก้ปัญหาโดยการใช้น้ำ บ่อยๆเพื่อให้เจือจางนะครับสวัสดีครับ